ครับตอนนี้ผมอยู่กับผอ.กันพิเชษฐ์หรืออดุลมลิเกตนะครับ เป็นครูเพลงชาวจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งได้สะท้อนบทเพลงเกี่ยวกับ การหาเสียงของผู้สมัครเลือกตั้ง ในโค้งสุดท้ายนี้ครับ เกี่ยวกับเป็นบทเพลง ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด อยากจะทราบเหตุผลทำไมถึงแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ
อ๋อ เพลงนี้ที่แต่งขึ้นมาเนี่ยนะ อันดับแรกเลยก็คือ ดูนโยบาย หาเสียงนะดูป้ายหาเสียงต่างๆของ แต่ละพรรคการเมืองดูนะครับ ว่าแต่ละพรรคการเมืองมีนโยบายที่จะ จูงใจให้ ประชาชนเลือกเขาอย่างไร บังเอิญก็นึกถึงเพลง ผู้แทนมาแล้วของเพลินพรมแดน ผมนายรวยนามสกุลยากจน ไอเราก็เลยแต่งย้อนสอนเขาก็คือผมนายจนนามสกุลยากรวยแล้วเอา สิ่งที่ เขาหาเสียงเอาไว้เนี่ย มาใส่ในบทพูดของเราอาจจะไม่ ตรง หรืออาจจะเกินจริงนะแต่ที่นี้เป็นการ ใส่เนื้อหาให้มัน สนุกสนานเท่านั้นนะ ก็ลองดู เนาะ
ครับผม อยากจะ ทราบว่ามีเรื่องอะไรยังไงบ้าง จะให้
ลองดูนะ
ครับผม
ว่าจะเป็นอย่างไร ผมนายจนนามสกุลยากรวยแม่ผมชื่อบุญช่วยอยู่ตำบลห้วยใหญ่ ผมสมัครเลือกตั้งผู้แทนเอาไว้พี่น้องทั้งหลายมาฟังผมชี้แจง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมนายจนนามสกุลยากรวย ผมสมัครรับเลือกตั้งเอาไว้ได้เบอร์500พอดีเบอร์500นะครับไม่ใช่โจร500นโยบายข้อแรกหากผมได้ไปเป็นรัฐบาลจะขึ้นค่าแรง ทันทีโดยไม่มีข้อแม้900 บาทต่อวันโอ้900 บาทแล้วนายจ้างจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายไม่ต้องห่วง นายจ้างรวยอยู่แล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บอ้าวแล้วเงินเดือนปริญญาตรีล่ะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้คนที่จบปริญญาตรีเงินเดือนขั้นต้นต้อง 30,000 บาทต่อเดือน อันดับแรกคือผมจะช่วยประชาลดค่าน้ำประปาลดค่าไฟฟ้าทุกแห่ง ต่อไปนี้จะใช้น้ำประปาใช้ไฟฟ้าไม่ต้องกลัวไร้แสง ลดค่า FT ค่าภาษีเพิ่มค่าแรงน้ำมันก๊าซที่แสนแพงลดให้เหลือลิตรละ10 บาท ถ้าผมได้เป็นรัฐบาล ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าแก๊ส ค่าน้ำมันจะลดลงทันที โดยค่าน้ำประปาจะลดลงให้เหลือหน่วยละ 50 สตางค์ ค่าไฟฟ้าจะลดลงให้เหลือหน่วยละ 1 บาท ค่าแก๊ส 15 กิโลกรัมจะลดให้เหลือ ถังละ 150 บาท ค่าน้ำมันจะลดลงให้เหลือลิตรละ 10 บาท ถ้าได้รับเลือกหากจะตั้งรัฐบาลจะช่วยเหลือบำนาญที่ทำงานเพื่อชาติ ชาติไทยจะได้รับพัฒนาโดยจะเติมเงินตราโปรดฟังให้ชัดๆให้ทุกคนบัตรประชาชนไม่ขาดคนละ 100,000 บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สวยเข้าไปจัดตั้งรัฐบาลคนไทยทุกคนจะหายากจน โดยให้คนไทยที่มีบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีธนาคารแล้วแจ้งบัญชีธนาคารมายังหน่วยงานของรัฐแล้วรัฐบาลจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารทันทีคนละ 100,000 บาทให้จับจ่ายใช้สอยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจรัศมีทั่วไทย ถ้าได้รับเลือกจัดสรรที่ทำกินปฏิรูปที่ดินถึงแม้ให้เพียงคนละนิด ปลูกผลไม้หรือพืชผักสวนครัวหรือจะปลูกไปทั่วแต่อย่าปลูกผักมีพิษ จะให้โฉนดเกษตรกรตามสิทธิ์เป็นรากฐานชีวิตคนยากคนจนทุกคน
ได้สีสันมาก
ผมนายจนนามสกุลยากรวยแม่ผมชื่อบุญช่วยอยู่ตำบลห้วยใหญ่ ผมสมัครเลือกตั้งผู้แทนเอาไว้พี่น้องทั้งหลายมาฟังผมชี้แจง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมนายจนนามสกุลยากรวยผมสมัครรับเลือกตั้งเอาไว้ได้เบอร์500พอดีเบอร์500นะครับไม่ใช่โจร500นโยบายข้อแรกหากผมได้รับเลือกเป็นรัฐบาลจะขึ้นค่าแรงทันทีโดยไม่มีข้อแม้900 บาทต่อวัน โอ้นายจ้างจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายไม่ต้องห่วงนายจ้างรวยอยู่แล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บอ้าวแล้วเงินเดือนปริญญาตรีล่ะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้คนที่จบปริญญาตรีเงินเดือนขั้นแรก ต้อง 30,000 บาทต่อเดือน
คนสูงอยู่กลางหลาย
อันดับแรกคือผมจะช่วยประชา ลดค่าน้ำประปา ลดค่าไฟฟ้าทุกแห่ง ต่อไปนี้จะใช้น้ำประปา ใช้ไฟฟงไฟฟ้า ไม่ต้องกลัวไร้แสง ลดค่า FT ค่าภาษีเพิ่มค่าแรง น้ำมันแก๊สที่แสนแพง ลดให้เหลือลิตรละ 10 บาท ถ้าผมได้เข้าไปเป็นรัฐบาล ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าแก๊ส ค่าน้ำมัน ลดลงทันที โดยค่าน้ำประปาจะลดลงให้เหลือหน่วยละ 50 สตางค์ ค่าไฟฟ้าจะลดลงให้เหลือหน่วยละ 1 บาท ค่าแก๊ส 15 กิโลกรัม จะลดลงให้เหลือถังละ 150 บาท ค่าน้ำมันลดลงให้เหลือลิตรละไม่เกิน 10 บาท โปรดเลือกผมนะครับ ถ้าได้รับเลือกหากจัดตั้งรัฐบาลจะช่วยเหลือบำนาญที่ทำงานเพื่อชาติ ชาติไทยจะได้รับพัฒนาโดยจะเติมเงินตรา โปรดฟังให้ชัดๆ ให้ทุกคนที่บัตรประชาชนไม่ขาด คนละ 100,000 บาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ หากพรรคผมได้จัดตั้งรัฐบาล คนไทยทุกคนจะหายจน โดยให้คนไทยที่มีบัตรประชาชน ไปเปิดบัญชีธนาคาร แล้วแจ้งเลขบัญชีธนาคารมายังหน่วยงานของรัฐ รัฐบาลจะจัดสรรเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารทันทีคนละ 100,000 บาท ให้จับจ่ายใช้สอยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทั่วไทย โอ้ พวกเราจะเลือกนายจนนามสกุลยากรวยให้ได้ ถ้าได้รับเลือกจัดสรรที่ทำกิน ปฏิรูปที่ดิน ถึงแม้ให้เพียงคนละนิด ปลูกผลไม้หรือพืชผักสวนครัว หรือจะปลูกไปทั่ว แต่อย่าปลูกผักมีพิษ จะให้โฉนดเกษตรกรตามสิทธิ์ เป็นรากฐานชีวิต คนยากคนจนทุกคน สำหรับนโยบายที่ทำกิน หากผมได้รับเลือกเข้าไปเป็นรัฐบาล จะออกโฉนดที่ดินให้ครอบครัวละ 20 ไร่ เพื่อสร้างบ้าน ปลูกผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกพืชผักสวนครัว ด้านการศึกษา โรงเรียนขนาดเล็ก จะจัดสรรอัตรากำลังให้มีครูครบชั้นทุกโรงเรียนโดยไม่มีข้อแม้ พวกเราจะเลือกนายจนนามสกุลยากรวย พวกเราก็จะเลือกนายจนนามสกุลยากรวย อย่าลืมนะครับ เบอร์ 500